สวัสดีครับพบกับช่องแมงครับภู
บ้านเขาบอกว่าเอาไปทำอะไรเอาไปทำอาหาร
ชาแนลนะฮะ ขออนุญาตถ่ายนะครับผม
ค่ะ
เอาไปทำอะไรนะ
เอาไปคั่วไปทำน้ำพริกค่ะ
อันนี้นะครับยังดิ้นเดี่ยวๆอยู่เลย FC
โอ้ทำน้ำพริก ถ้าทำน้ำพริกนี่มันจะออกกลิ่นฉุนๆไหม
กลิ่นกลิ่นคล้ายแมงดาค่ะ
คล้ายแมงดาเลยเหรอ อันนี้ถุงเท่าไหร่เอาคุยกัน
ตอนนี้พี่แดงก็มีข้อสงสัยนะฮะ
อันนี้ถุงละ 50อันนี้ถุงละ 100ค่ะ
50 เลยเหรอ
อันนี้จะ100อันนี้ 50
แล้วเปรียบเทียบกับแมงดาเนี่ย อันไหนมันจะดีกว่ากันคือมัน
แต่อันนี้มันจะอร่อยกว่า
อร่อยกว่าอีกเหรอ
อันนี้คั่วใส่เกลือกินกับข้าวเหนียวก็อร่อยค่ะ
โอ้ เนี่ยนะ
ค่ะไม่ต้องตำน้ำพริกก็อร่อยค่ะ
โอ้โหนี่นะแม่ค้าเขาบอกว่า
กลิ่นมันจะหอมในตัวค่ะ
หอมในตัวกลิ่นคล้ายแมงดาไหม
ค่ะ
อ๋อ โอ้กลิ่นนี้คล้ายแมงดามากเลยนะ
พี่อยากรู้อยากเห็นอันนี้ก็
อยากรู้เพื่อว่าไม่
ซื้ออุดหนุน
เหรอเอาเห็นเมื่อกี้เขาขายเป็นจาน80
แก ถุงหนึ่ง
บาทนี่มันเยอะเหมือนกันนะ
เยอะนะเต็มจานนะ
ค่ะแต่มันจะเป็นตัวที่น็อกไปแล้ว
อ๋อตัวที่มันเสียชีวิตไปแล้วแต่เราไม่รู้มันเสีย
ใช่
แต่ตอนนี้มันจะแข็ง
ชีวิตมานานหรือยัง
อันนี้สดกว่าไง
สดกว่าอ๋อถ้าสดนี่จะแพงกว่าเนาะ
อันนี้เป็นความสดนะ สดนี้ถุงเท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันเบามันไม่ลงน้ำค่ะ
อันนี้ถุงละ 100เหรอ
โอ้ 100เหรอ
ถ้าแบบนี้ 50ค่ะถุงละ 50
อันนี้ 50 อันนี้ไงถุงละ100ก็เยอะนี่ไง
อ๋อ
เยอะเหมือนกันค่ะ
เนี่ยนะ
ใช่
เขาคิดยังไงเขาจับมาเป็นคิดมาไอ้ไม่ใช่เขานับตัวมาเหรอถึงว่ามัน 100อันนี้ 50
ชั่งน้ำหนักค่ะชั่งน้ำหนักค่ะ
อ๋อชั่งน้ำหนักเอา
ลองไหมล่ะเอาดู
ยังไม่เคยลองกลัวเราไม่เคยกินนะ
เอาไปคั่วคั่วใส่กระทะแล้วก็เอาไป
เอาคั่วให้ดำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคั่วพอเป็นเหลืองนิดนึงก็สุกแล้วค่ะ
ไม่ต้องดำดำจะกินได้พี่แจง
อ๋อเหลืองนิดนึงเนาะแล้วก็มาตำ
ตำน้ำพริกก็ได้หรือว่าคั่วใส่เกลือก็กินได้เลยค่ะทานได้
ใช่ นี่นะฮะ FC
โอ้แล้วมันจะกินอะไรมัน
กินทั้งตัวค่ะไม่ต้องค่ะไม่ต้องมันกิน
ปีกเอาออกไหม ไม่ต้องเอาเลยเหรอ
ฮะ
ปีกไม่เอาออก
ปีก
เคี้ยว
ไม่มันจะเสียอรรถรสไงถ้าปีกออก
เหรอ
มันไม่แข็งค่ะ
<laughs> อ่า
เหรอ
ค่ะ กินทั้งตัวเลยค่ะกินแล้วจะหอม
อ๋อไม่เหมือนไอ้ตั๊กแตนนะมันต้องเอาปีกออกนะ
ไม่ต้องค่ะ
ฮะ
ค่ะ ไม่เอาออกค่ะ กินได้เลย
ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ชื่อนี้มีร้านไหมเนี่ยชื่อมีชื่อร้านไหม
ชื่อร้านไม่มี
ร้าน
จะโปรโมทให้ชื่อร้านเลย
ร้านที่ร้านโบค่ะ
ร้านโบใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ
ร้านโบนะครับ
นี่นะครับมาร้านโบเนาะก็นี่นะครับ
อยู่ที่ตลาดบายพาสเนาะ
ค่ะ
พาสกลนะแล้วก็เข้ามานะ
ครับ
FC เข้ามาก็มาแวะอุดหนุนนะครับเนาะก็มีหลายหลากหลายอยู่หลายอย่าง
อันนี้ก็มีมะขามเปียกนะฮะ FC
หนังเค็ม
มะขามเปียกนี่หวานหรือเปรี้ยวเนี่ย
อันนี้ก็เปรี้ยวนี่ที่
<laughs> เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวใช่ไหม
พี่แดง
เปรี้ยวค่ะไว้
อ๋อไม่มันมีมะขามหวานก็มีนะ
ใส่ต้มใส่แกง
อ๋อนี่
แล้วก็มีหนังเค็มนะ
หนังเค็มใช่ไหม
ใช่
หนังที่เคี้ยวไม่มีวันจบเนี่ย
<laughs>
ถ้าฟันไม่ดีเคี้ยวไม่ได้นะเอาจริงนะพูดถึงตามหลักนะแล้วก็มี
นะฮะโอเคนะ ก็มีมะนาวนะ FC นะครับ
มะนาวแล้วก็มีหน่อไม้
อันนี้ลืมบอกราคานี่
อ๋อถุงละเท่าไหร่
อัน
อันนี้10 บาท
10 บาทเนาะอ๋อ
นี้ถุงละ10 บาทอันนี้ก็มัดละ50นะครับมะนาวก็ถุงละ10กระเทียมด้วยนะ FC
กระเทียมนี่แอดก็
ถุงละ 20
ไอ้นี่มาแล้วนะครับซื้อมาแล้ว
ถุงละ20พี่แดงอุดหนุน
ซื้อมาแล้วอุดหนุนมาแล้วนะครับนี่
ไปแล้วนะครับ
มากค่ะ
FC นะครับซื้อ
มีมะละกอด้วยอันนี้ลูกละ10บาทนะครับ
อ๋อ
อันนี้ลูก
สวนธรรมชาติ
ขึ้นมาหน่อยนะฮะ
อ๋อ
ปลูกเองค่ะ
20 เนี่ย
อ๋อนี่ปลูกเองใช่ไหมอ๋อ
ปลูกเองใช่ไหมอ๋อนะฮะ
สวนธรรมชาติ
อืม
แล้วก็ หน่อไม้เนาะนะครับ
นี่
20เนี่ยก็ต้มเสร็จแล้วก็เหมือนกัน
อันนี้
ค่ะ 20 เหมือนกัน
รู้สึกจะประหยัดการขายเหมือนกันเนาะเพราะว่าไม่มีของเยอะเนาะ
มันลงทุนลงช่วงนี้มันลงทุน
อ๋อ
ลงทุนเยอะใช่ไหม
ก็ขายของ
ลงทุนเนาะนะฮะ
เองไม่แกงก็หาเอง
อ๋อ
นี่นะครับ
เออก็ต้องมีค่าตลาดค่าอะไรด้วยใช่ไหม
อ๋อ ใช่
ค่ะ
อ๋อ
แต่เป็นรายเดือน
อันนั้นกองหนึ่งเขามันใหญ่เลยเออมันเยอะ
เยอะเลยนะ ก็เยอะ
เยอะอยู่
ใช่ไหม
นะ
แต่ว่าก็คือมันเสียชีวิตแล้ว
มันน็อก
เราต้องทานสดๆใช่ไหม
อืมพี่แดงก็เอาถุง
เหมือนแมงดา
แล้ว
หนึ่งอ่ะ
ใช่ไหม
แต่คนค่ะแล้วแต่คนชอบบางคนก็เอาตัวที่
อ๋อ
ลองไหมล่ะ
บางคนเขาไม่ฆ่าสัตว์เขาก็เอาแบบ
กินไม่เป็นคือประเด็นของมันเนี่ยไม่เป็นเลยผมไม่ได้กินแมลงนะ
อ๋อพี่ก็ลอง ฮะ
ผมไม่ได้กินแมลงเนาะ
ลองดูลองดูในรายการตามอำเภอจานนะคะ
มีใช่ไหม
มีค่ะวิธีการคือหนูไปหามา
ปรุง เอาเหรอมีวิธีการปรุงอาหาร
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
วิธีตั้งแต่ขั้นตอนการหาเลย
โอ้ โอ้การหาเลยเหรอเอาอย่างนั้นใช่ไหม
การหา
ตามอำเภอจานลองพิมพ์เข้าไปดูนะคะ
โอ้ อืม
การหานี่คือว่า
ก็จะเริ่มต้นการหาเลย
ตั้งแต่เช้าเลยตื่น
คือ หา
เริ่มต้น
แต่เช้า
กลางคืนหรือว่ายังไง
การหา
กลางคืนหรือกลางวัน
ตอนเช้า
ตอนเช้าเองอะมันต้องตอนเช้าเนาะ
ตอนเช้านะ มันก็แดดร้อนๆอยู่นะ
ก็แล้วแต่ถ้าตอนกลางคืนมันก็ยุงเยอะนะคะ
อ่า
อ๋อใช่ไหมอืม
ยุงเยอะ ก็จะหาช่วงเช้าจะไม่ค่อยมียุง
อ๋อ มันเป็นหน้าๆเนาะใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
อ๋อ
มีปีหนึ่งจะมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ
ครั้งหนึ่ง
ปีหนึ่งมีอยู่ครั้ง
เหรอ
ประมาณ 4 3 4 4
หนึ่งฮะ
แต่ช่วงเนี้
เดือน 5 เดือน
อืม
ยพวกนี้จะออกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีอีกช่วงนึงมันมีจักจั่นด้วยมีอะไร
อืม
มีค่ะจักจั่นคือช่วงเมษา
ช่วง อ๋อช่วงเมษาเนาะโอ้นั่นแหละแสบแก้วหู
ช่วงนี้ค่ะ พอหมดฤดูกาลก็เริ่มมีแมงแคง
อ๋อ ก็ มาผัดกันไปเนาะ
มีเห็ดมีของป่าเพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์มันอยู่ใกล้ภู
อืม
อ๋อนี่
อยู่ใกล้ภู
ไข่ปูนะครับ
แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแมงแคงเนาะ
ค่ะ
อ๋อช่วงหน้าแมง
อ่า
มีแคงมีแคง
แคง
มัน
มีเห็ดนะคะ
ช่วงเห็ดหมดแล้วใช่ไหม
เออเห็ดก็เบาบางมากเลยตอนนี้
ค่ะ
อ่า
ช่วง
เบาบาง
หมดแล้ว
นี้มัน
ปีนี้ผมถามหน่อยปี
ค่ะมันออกไปแล้วช่วงหนึ่งค่ะ
อืม
นี้เห็ดโคนน้อยมาก
เห็ดโคนก่อนหน้านี้ออก
คนน้อย
หืม
เยอะค่ะเป็นอาทิตย์
อ๋อช่วงนี้เห็ดผึ้งขมใช่ไหม
เหรอ อาทิตย์เดียว
ค่ะเป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าเต็มตลาดเลยค่ะ
อ
อืม
มันหมดช่วงไป
ืม
ใช่มาหมดช่วงไป
แล้วค่ะ
นะครับผม
เลยอาทิตย์เดียวแค่นั้นจบเลย
อ่า
ค่ะคือ
โอ้มันเร็วมากนะครับ
เห็ดโคนมันจะออก
อืม
ผมได้กินครั้งเดียวเอง
ประมาณ 2-3 วันก็จะหมด
ใช่
เหรอ
มันจะไม่นานเหมือนเห็ดอื่นเห็ด
อืม
เออยัง อะไรเห็ดละโงกเห็ดอะไรนี่จะนานเนอะ
เห็นแล้วไหม
ค่ะใช่แต่มันจะอยู่ประมาณ
อ๋อ
อาทิตย์2 อาทิตย์แต่ว่าถ้าเป็นเห็ดโคนประมาณ3 วันก็หมดค่ะ
อ๋อเห็ดโคน3 วันหมดแล้ว
เหมือนถ้าเราไปเก็บมาก็หมดเลย
เออหมดเลยมันก็ไม่ขึ้นอีก
ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะต้องรอถ้าเกิดมีฝนหรือว่ามันอบอ้าวก็
อ่า
ลบใช่ไหม
มีเชื้อเห็ดก็จะ
เอาล่ะ
ขึ้นอีกค่ะ
อืม
อ๋อ
นี่นะครับ FC ก็ดูนะครับเนาะ
นี่นะฮะ FC อันคือ
วิถีนะครับวิถีชาวบ้าน
หามาจากป่าสดๆนะ FC
หามาจากป่าเลยไม่ใช่เลี้ยงนะเลี้ยงไม่ได้ใช่ไหม
ต้นจิกนะฮะ
เลี้ยงไม่ได้ค่ะต้อง
เลี้ยงไม่ได้นะครับ
เลี้ยง
ธรรมชาติค่ะ
นะธรรมชาติ
ก็ต้องตื่นแต่เช้านะครับ
ความอุดมสมบูรณ์
ต้องตื่นแต่เช้าตั้งแต่6 โมงออกไป
ผมอยากจะคิดถึงว่าคนแรกเนี่ยเขาไปคิดได้ไงว่ามันกินได้
อันนี้เขาลองมาแล้วนะครับ
เหรอ
ค่ะ
กินเข้าไปแล้วไม่มีผลต่อร่างกายอย่างเนี้ย
เออแล้วกลิ่นมันเหมือนแมงดาเนี่ยผมว่า
อ่าฮะ
ดมกลิ่นได้ค่ะนี่ดมกลิ่นได้
ใช่ไหม ใช่ไหมมันมีกลิ่นนะ
มันกินได้
ค่ะอืม
อืม
อืมหอมหอมหอมพี่แดงไม่เคยเห็นไม่เคยดมไม่เคยเห็นอะไรเอาแมสออก
หึ เออ FC ครับเนี่ยนะกลิ่นมันเหมือนตัวเลือด
ไหม ฮะ อ่า
เขาบอกว่าเหมือนแมงกะแทะที่
ตัวเลือก
มันเหมือนตัวเลือดที่มันกินเราอ่ะไอตอนที่เรานอนเป็นเด็กๆสมัยก่อน
อืม อืมจริงเหรอ อ่า
ถูกไหม กินคล้ายๆนะ
ครับผม
เออคล้ายๆแต่ว่าไม่รู้กินเข้าไปในกลิ่นไอรสชาติจะเป็นแบบไหนมัน
นะครับ
เออแต่กลิ่นมันคล้ายๆแบบนั้นจริงๆ
อืมนะฮะ
อันนี้ไม่ได้ว่านะมันกินไป
นะครับ
คล้ายๆแบบนั้น
ใช่
อืม
แมงกะแทะ
อ๋อ
อืมเหรอ
หนูไม่มั่นใจว่าคนภาคกลางเขาเรียกว่า
ไม่เคยเห็นเลย
กลิ่นมันยังไง
แมงแคง
ไม่ ไม่เคยเห็นเลยนะไม่เคยเห็นภาคกลางที่เขามีขาย
อันนี้ไม่เคยเห็น
อ่า
ภาคอีสานตอนบนก็ไม่เคยเห็นนะ
ส่วนมาก
แต่ว่าส่วนมากจะเป็นภาคอีสานไง
อีสานตอนล่างตอนเนี้ยนะ
ใช่แ
ค่ะ
ฝั่งนี้
ต่อุดรขอนแก่นอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
จะมีใช่ไหม
เขามี
นครพนมหนู
อืม
มันจะ
นครพนมมีประมาณเนี้ย
เป็นภูเขาเนาะ
เออนี่ก็
ก็จะอุดมสมบูรณ์
อ่า
แปลกอีกอย่างเนาะว่า
อ่า
วิถีชาวบ้านเนี่ยก็หาสรรหาเอาของป่ามาขาย
ใช่ ใช่
ค่ะของอร่อย
เออ
ของอร่อยนะฮะ
อืมของอร่อยเลยนะโอ้เขาแนะนำเลยว่าอร่อยมากไม่ว่าจะเป็นจิ้งหรีดก็เห็นแล้วนะจิ้งหรีดพวก
ใช่ อ่า อ่าฮะ
ที่โคมอะไร
เออแล้วก็อะไรนะไข่เขาเรียกไข่อะไรนะไอ้ที่แพงๆอ่ะ
ให้ดูอีกครั้งนะ FC อืม อะไรนะ
ไอ้ไข่
ไข่เบ้าแล้วเหรอคะ
ไข่ไอ้ที่มันขาวๆที่กระทงละเป็นร้อยสองร้อยน่ะ
ไข่แมงมันเปล่า
อ๋อไข่จักจั่นค่ะไข่จักจั่นค่ะ
ไอ้จักจั่น
ไข่จักจั่นนะ
ทำไมมันแพง
ก่อนหน้านี้เพราะว่ามันอยู่ที่สูงแล้วมันก็หายากหน่อย
อืม
โอ้เขาอุตส่าห์ก็จะดั้นด้นไปเก็บมา
<laughs>
ค่ะมันอร่อยนะคะ
เหรอ
อร่อยนะ
เขาบอกว่าถ้วยกระทงแค่เนี้ย100
เอา
200เนี่ยเขาบอกมันกินข้าวเยอะมากถูกไหมยังไง
อืม
ห่อหมกแล้วมันจะออกเหลืองๆหอม
เออ
อืม
ค่ะไปใส่กับข้าวแล้วมันจะหอม
โอ้เหรอโอ้คุ้มราคาว่างั้นเถอะเอาง่ายๆ
ค่ะ
คนเขาก็
ประมาณ25ไข่
มุมานะ
ค่ะ
มูมานะอ่าฮะ
25 ไข่นับไข่เลยใช่ไหม
ค่ะมัดไข่เลย
โอ้25ไข่ร้อยหรือยังไงหรือยังไง
ครับ
100ค่ะ
25ไข่100ผมว่าไปซื้อไข่ไก่มากินดีไหม
ก็จะหายากไงมันเป็นของหายาก
อ๋อมันหอมด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้
ราคาค่อนข้างที่จะ
หอมอร่อยมันเหมือน
สูงนิดนึงนะฮะ
อร่อยด้วยแล้วไม่มันเข้มข้นไหมรสชาติผมไม่เคยกินนะอันนั้นอะ
มันจะออกมันๆค่ะหอมมันค่ะ
มัน
นะ
หอมมันด้วย
ค่ะ
อืม
ที่กับข้าวเหนียวมันจะออกเป็นสีเหลืองๆอะค่ะ
อืม
เออแล้ว
ใส่ข้าวเหนียว
เราใส่ข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมอันนี้เราตีให้มันแตกได้ไหม
นะครับ
ไม่ต้องค่ะเอาไปหมกเลยห่อหมกเลย
<laughs>
โอ้เอาไปหมกเลยไม่ต้องใส่เครื่อง
อืม นะครับผม
ค่ะ
อืม
อืมหมกให้มันสุกเฉยๆ
ไปหมกใส่ใบตองมันก็จะออกเป็นสีเหลือง
พันใบตองแล้วก็มาปิ้งเลยโอ้
ค่ะ ปิ้งเลย
นี่เนาะ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
นี่ครับขอบคุณมากนะครับเนาะเดี๋ยววันหน้านะเจอกันใหม่ นะ
ต้ม
ช่องแมงทับภู Channel ครับขอบคุณมากครับผม
ช่องแดง